ผมมื้อนี้ โอ้ย ไผผู้หาจะสิวมัน อันนี้หมอแคนใหม่ครับ เพิ่น
สวัสดีครับ
ตาบอดจักหน่อยนะครับพี่น้อง
ตาบอดแต่ว่าเห็นหุ่งอยู่ครับ
แต่ว่าเพิ่นเห็น <laughs> หาหยังกินก่อน มีโรงทานบ่น้อ เอ้า หน้าเวทีครับ โอ๊ย ผู้สาวมาปูสาดพี่น้อง
กินกันแล้วก็มาไลฟ์สดเนาะ
เมาแล้วแล้วสิบ่ อั่น กลิ้งทวนลงนี่ติ รึจั่งใด สไลเดอร์อะ
<laughs> หน้าเวทีนะครับผม
เพิ่นสิขายหยังน้อเนี่ย ผู้สาว โอ้ โอ้ สิ อั่น เสกตักบาตรเทโวติ
พี่น้องเพิ่นปูสาดรอ
เอ้า เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้ เอาดอกไม้มาเต็งให้ เอา เอาดอกไม้มาเต็งไม้ไผ่ โอ้ เพิ่นปลูกดอกไม้ใส่สาดดีเนาะ
อันนี้
เอาก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางไหน
พ่อยกนางเอกคนใดน้อครับนี่ คือฟ้าวมาเบิ่งแท้น้อ
นางเอกใหม่
<laughs> เออ พี่น้อง อุ้ย อีกแล้วติ เมื่อคืนก็เอากูบักหลาย หน้างานนะครับ คือบ่มีหยังกินวะไผ พระเอกไผ่ก็พาหาแต่แนวกินพี่น้อง
ผู้ใดเละลงคลิปอยู่
อ๋อที่เห็นคือว่าจ่มหิวข้าว
แต่ว่าหาเนี่ย
หิวนะมาหาแนวกินเด้อเนี่ย
แต่ละมื้อแต่ละวันไปเฮ็ดหยัง ซอกหาแนวกิน
อีหลี
คือบ่มีคือบ่มีก๋วยเตี๋ยว
มื้อเช้านี้บ่ไหวอีหลี ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แต่ว่าลืมไปเสสัง แม่เป้าบอกว่า อั่น แม่ซื้อมาบักหลายเด้อลูก
ก็จากไงเราซื้อมาให้อ้ายซะ
อันใดเกาะ
ให้เราซื้อมาให้อ้ายซะซั่น
เอ้า ก็ของเสสังเนาะ มึงก็เว้าไปทั่ว ว่าจั่งใดหมอแคนเรากินหยังครับ
มีแต่แนวเล่นเนาะ โอ้ย แล้วเบิ่งสไลเดอร์หยังเพิ่นอยู่รอเมนดีแท้
สไลด์ สไลด์แล้วเข้าเลย
สไลด์
โอ้ย บ่แม่นมันเบิดแล้วบุ
สไลด์ฮอดยมพิบาลกักพู้นล่ะ
เมื่อวานนี้สีส่วนบักอันอีเปิ้นถ้าระบายสีบ่เพิ่น
อืม
ว่าป่าปักกัน
เพราะ
คือภาษาเนี่ย
เฮ็ดจั่งใด
ปลายปัก
ปักหยัง
ป่าตกป่าบ่เสียบให้เล่นไม้แก้ตัวได้
ปัก ให้ปักอิหยังนี่บ่มีฮอดเสียบ
อันนี้เล็กกลางใหญ่จัมโบ้
อิหยังอะ
โอ้ ไอ้ ให้ปักคำว่าเล็กกลางใหญ่ติ
เออ
โอ้
ป่าโต๊ะเล่นไม้
มันก็บ่เฮ็ดกว้างกว้างกว่านั้นเนาะ เฮ็ดน้อยน้อยบ่อีปัก
น้อยๆเขาก็ได้ไปแล้วมื้อนี้จัมโบ้ออกไปแล้ว
<laughs> เฮ็ดใหญ่กว่านี้แหน่
ช่วงนี้เดี๋ยวมันคือสิ
เออ
บ่เหลียวมันก็ตามันชอบ
เด้ ตักปลาดูไผ ตักไว้ปล่อยศาล
โอ้มันก็ตาย ป้าป้าไปหาแนวกินบ่มี
เออโอ้ย พากูมาย่างเลาะอยู่นี่ พี่น้องมันบ่มีหยังให้เบิ่งเลย ก็สิเป็นบรรยากาศนี่แหละ นี่เวทีเรา นี่น่ากิน อยากกินก๋วยเตี๋ยวเด้อเนี่ย สวยอยู่นะครับ วันนี้วังสะพุงนะครับ จังหวัดเลย อืม บ่มีร้านก๋วยเตี๋ยววะ มีส้มตำกินบ่ เอายัง อืมบ่มีดอกพี่น้องบ่ได้กินดอกอวสาน
พระบิดาลวงลำ
เออ เอา เอา <laughs> เอาดู ปิดคลิปแล้วเด้อครับ เด้อ
พระบิดาลวงลำออกจากยาในพนาดงดอนบอนไฟแจ้งกวง
เออ อืม
เจ้าผู้พวงมาลีสอยหลานสายพยายามผู้
อืม
บ่มีใจหดหูลงแค่หาบอนมา บ่นานซา แต่ยามได้ ผู้ฟัง
นี่ปิดคลิปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม